ถ่ายถ่ายตอนโดยรวมโดยรวม
จริงจริงจริง หอม
โอเค ไฟแช็กอยู่ข้างหลัง
โอ้ไฟมือมือ
ถ้าทางมันจะติดไม่อา
ไม่น่าติดหรอกป่ะ
โอ้ย
มันต้องเจอ
เอากาบมะพร้าวมา
โบเลี้ยวโบเลี้ยวใส่เยอะใจเย็นๆใจเย็นๆอ่ะเดี๋ยวหนูเกาะเอง เนี่ย เอาขอโทษ
ไม่ไม่ไม่ตั้งใจถ่ายข้างหลังอยู่แล้ว พูดถึงมันได้ยังวะ
ขนาดไหนถึงได้ขนาดไหนถึงไม่ได้ล่ะเจษดา
แค่ ทุกอย่างสุกอะ
มันก็สุกแล้วนะแต่ว่าไอ้แป้งรอบๆอันข้างๆเนี่ยมันยังไม่ไม่โอเคเท่านั้นเอง
อ๋อยังนิ่มอยู่เหรอ
ไม่ใช่ว่ามันยังนิ่มอยู่มันยังไม่พองเหมือนตรงเนี้ยเนี่ยเห็นปะ
อ๋อ
ตรงนี้มันจะพองๆแล้วอ่ะ
เออ
คือจากที่ดูนะ
อืม
กินเลยพานลองซิว่ารสชาติมัน
ตามมากินชีมากินด้วยกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องคอยให้กำลังใจ
อืม
มันจะวิ่งหนีอีก มึงไม่ประคองตะแคงตะแกงเลย <laughs> ไปนู่นแล้ว เอาไปทั่วๆไปข้างๆด้วย
จริงๆอะไข่ลูกใหญ่ไปเว้ยมันต้องใช้เบอร์สามเบอร์สี่
เออ
ก็ตีแล้วก็อย่าเทหมดสิคุณ
นานเห็น
มันเทลำบากมันเป็นใยอย่างเงี้ย
ก็ตีให้มันเกิดให้มันแหลกเป็นไข่เจียวสิ
นี่รอสุกแล้ว
ตีทิ้งสักห้าลูกเป็นไรใส่ชามก๋วยเตี๋ยวนั่นน่ะแล้วก็ค่อยเทเอา อะไรทำไมไม่เป็นอย่างนี้วะเนี่ย
เออข้างๆ ไหนแล้วถ่ายคลิปอยู่เหรอ
อืมนี่ไง
หลอกกันเละเลย
เปล่าไม้ไปตีหมาแล้วก็เอาของหนูไปทิ้งเลย ว่าหนูจะเอาอะไรเขี่ยถ่าน
อ้าวเหรอ เอาใหม่ก็ได้ดิ เดี๋ยวเดี๋ยวหาให้ใหม่เด้อ
อีนี่ก็ใส่จริงเนาะมึง
จะพังแล้วนะเว้ย
คอกหมูเหรอ เอาแบบว่ามาแค่ตรงนี้ แล้วก็ โอ้
เอาเอา
หมุนสิ หมุนสิ มันมัน
สวยสวยสวย ผมทำแต่นะไอตอนวางอย่า ร้อนปะ
ไม่ร้อนหรอก อยู่ตั้งไกล มือ
เออมึงไม่ต้องกระซิบมึงแค่หายใจไมค์ก็ได้ยิน ไมค์คอนเดนเซอร์ อ่ะ หลังจากที่ลำบากตากตำหน้าดำร้อนชิบ เพื่อที่จะทำ เมนูพิซซ่าเวียดนามแต่ว่าอันดีๆคือไม่ได้เอามาให้ดู
<laughs> ดูอันนี้ไปก่อนแล้วกัน
เลือก เออเลือกอันนี้เพราะว่า นี่เอาให้ดูก่อนแล้วกัน อันนี้
เห็นไหมเห็นไหมเห็นชัดไหม
เนี่ยเหมือน beauty blogger นะมีอย่างนี้ป่ะ เดี๋ยวเรามาลองนะแต่เพื่อนผมมาลองนะผมยังไม่ได้ลอง
หยิบทั้งอันเลยแล้วกัด ถ้าแบบว่าเราเราแหะเรา
นะ
ทั้งกัดทั้งอันเลยกินเหมือนเบอร์เกอร์อะกัดทั้งอันเลย
ลองดูนะ
แล้วมันจะกรอบ
จริงๆอ่ะจริงๆมันจะกรอบเลยเพราะอันนี้มันรอนานแล้ว
อืมแต่มันก็ยังกรอบใช้ได้อยู่นะได้ยินเสียงอยู่ มันมันจะแบบ
อืม
มันจะแบบแป้งมันจะกรอบๆอ่ะมันกึบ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 
อืม อ๋อ อันนี้คือมีแป้งที่ทาบชั้นในอีกอันนึง
อ๋อ
ว่าแล้วมันหนึบ
ฉันไม่ได้กินอันที่มันมีแป้งทาบข้างในไง
มันก็หนึบดีอ่ะ
มันหนึบตรงที่แบบถ้าเราเอาขึ้นช้ากว่านี้มันจะไม่มันจะกลายเป็นกรอบมันจะไม่หนึบ
อืม อืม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 
แต่ถ้าแช่น้ำนานกว่านี้อีกหน่อยนึงมันก็จะแบบว่าแป้งมันก็จะฟูขึ้น
อืม อร่อย ไม่ได้ สำหรับผมผ่านมาก น่าทำขายแต่ขี้เกียจ โอเคอร่อยขออีกครับ โอเคไว้เจอกันคลิปหน้า บาย